Dance.
ครับวันนี้เรามาดูรีวิว หนึ่งจุดเก้า Blupower นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวปีล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ รถยังป้ายแดงอยู่นะครับ ลูกค้าขอมางบ หกพันห้าร้อย บาท จัดให้ครับ remap จูนทุก จูนทุกอย่างครับที่จะจูนได้ครับ แล้วก็แก้ระบบวาล์วทำท้ายรางนะครับ มีสามอย่างที่ทำไปในงบ หกพันห้าร้อย บาทที่ลูกค้าขอมาครับ อยากแรงก็จัดให้ครับเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกก่อนนะครับว่าที่เราแก้ระบบวาล์วไปเนี่ย เสียงเครื่องจะดังไหม ที่เขาว่าแก้กันมาแล้วดังมั่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูครับว่าแก้ที่ผมเสร็จแล้วจะเป็นยังไง มาครับมาดูกันครับ เสียงเครื่องนะครับ เงียบปกติเหมือนของเดิมแน่นอนนะครับ ไม่ดังกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งอย่างนะครับว่าที่เราทำไปนี่ครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูครับ รีแมปที่รีไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เปิดรอบใช้งานอยู่ สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย รอบนะครับ แล้วก็ปิดไฟอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้นะครับ พวก อากาศอะไรพวกนี้ที่มันจะที่มันจะโชว์นะครับ ก็ปลด limit ปลด limit torque จูน torque เกียร์ ดันรางยกหัวฉีดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็รับประกันได้ว่าทำไปที่นี้ ก็วิ่งดีพอสมควรแน่นอนนะครับทำให้ขับลื่นได้แน่นอนนะครับในงบที่ลูกค้าขอมา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า จะวิ่งเป็นยังไงบ้าง ไปครับดูกันครับ โอเคนะครับ สนใจก็ทักถามมาได้ครับ สเต็ปนี้นะครับ แรงแน่นอนรับประกันได้เลยว่าลูกค้าพอใจแน่นอนนะครับ ในราคาที่อยู่ประมาณนี้นะครับที่ลูกค้าเจ้าของรถจับต้องได้ที่ว่าไม่แพงและจบหมดปัญหาเรื่องวาล์วด้วยนะครับ โอเคครับ สนใจก็ทักถามมาครับผมแจ็ค J Commonrail นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ